สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็เป็นเสาร์วันหยุดนะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพอดีกำลังสิไปเอาเปลือกมันล้างหมักยีสต์ เอามาหมักยีสต์นะครับอยู่ที่กุดรังสารคามนะครับอันนี้กำลัง เพิ่งขับรถออกมาจากบ้านนะครับ เราไปติดตามชมกันนะครับ ครับหลังจากที่เฮาขับ มาได้สักพักหนึ่งกะนี่นะครับสิมาฮอดแล้วนะครับเนี่ยป้าย อีกหนึ่งร้อยเมตรมีรถบรรทุกเข้าออกนะครับเนี่ย ซ้ายมือนะครับ ฮอดหน้าโรงงานแล้วนะครับเนี่ย ชิดซ้ายเข้าไปเลย บริษัทเป่ยต้าฮวงชลเจริญจำกัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวซ้ายเข้ามากับสิรถจอดด้วยนะครับเนี่ยรถ แกมันนะครับ เขาต้องไปติดต่ออ่ารปภก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาในตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ เออลงไปติดต่อรปภก่อนนะครับ ครับอันนี้คือติดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นก็จะให้เป็นอ่า บัตรมานะครับบัตรมา อ่า บัตรนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในนะครับ นะครับหลังจากเขาติดต่อรับอ่า อ่าบัตรน้ำรปภมาแล้วเขาก็เข้ามาสั่งแล้วครับอันนี้สั่งเรียบร้อยแล้วเขาเข้ามาทางในนะครับเนี่ย ทางในก็จะเป็นร้านอย่างซี่นะครับอ่า อนุญาตไทยนะครับ ร้านทางในนี่ อ่า ถ้าไปขวามือฝั่งพุ่นจะเป็นกากสดเนาะครับแต่มาซ้ายมือทางนี้จะเป็นเปลือกมันล้างนะครับของผมเปลือกมันล้างนะครับผมชี้มาทางพี่นะครับเนี่ย บรรยากาศทางในนะครับ อันนี้ก็มันคึกคักเนาะครับอ่าน่าจะเป็นมัน มันไร่นะครับมันไร่ <laughs> โอ้ต้องสืบเลยนะครับโอ้ มันหนีฝน ทั้งขี้ดินทั้งเนียงนะครับ โอ้ เบิ่งบ่ออกเลยนะครับ นี่นะครับมาพอมาฮอดนี่ก็ พื้นที่นี่จะเป็นเปลือกมันล้าง <laughs> แต่ว่า มันเกิด แหล่ปื้อๆเปลือกมันล้างรอบนี่ นี่นะครับ ตาม ไอ้นี่นะครับเอาเขามาทอดแล้วเขาเอิ้นตามไม่ยังเกาะ เอ่อตามมันเนาะ นะครับอ่า ขอเวลาแต่งรถก่อนจักหน่อย นะครับมาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่แต่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอ เพิ่นมาตักไข่นะครับนี่นะครับ รอรถมาตักไข่ ก็คือเขามาจอดรออยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวรถเพิ่นสิมาตักไข่เองนะครับนี่นะครับบรรยากาศข้างในของหลายนะครับนี่นะครับรถ เดี๋ยวว่าเอาลงแล้วนะครับใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย พอแล้ว เอ่อรอบนี้ถังก็หลายเนาะครับถังประมาณอยู่เจ็ดแปดถัง สิบถังอาจจะพอแล้ว พอเอาไปหลายนะครับ ครับผมพอแล้วครับ พอแล้วครับ เพราะว่าถังบ่หลายเนาะครับรอบนี้ถังบ่หลาย เลยเอาสำนีนะครับ เปลือกล่างดีๆนะครับเนี่ย ใหม่ๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะจัด ระบบรถก่อนแล้วก็ไปสั่งน้ำหนักออกนะครับแล้วก็จ่ายเงินนะครับ ครับผมหลังจากที่เขาเข้าไปเอาเปลือกมะล้างมาแล้วมาสั่งน้ำหนักนะครับนี่ใบนี้เขาต้องเอาไปคืนรปภนะครับเป็นจะเป็นข้อมูล อันนี้เขาแล้วก็นี่ใบสั่งน้ำหนักนะครับรอบนี้ผมได้อยู่ที่เก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับรวมเป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทตันละสองร้อยนะครับอันนี้บ่ฮอดตันนะครับอ่าเป็นอย่างปกติรอบนี้ผมก็เอาหน่อยเพราะว่าถังผมมีแค่บ่เกินสิบใบเนาะครับถังว่าง ถังว่างผมมันบ่เกินสิบใบนะครับเดี๋ยวเขาเอา บินขาวๆไปให้รปภคือกลับบ้านได้เสร็จสับแล้วนะครับนี่ ก็คือว่าปกติผมสิใส่ประมาณตันสองฮอดตันห้านะครับอ่าอัดไปได้อยู่เนาะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือว่าถังที่อยู่บ้านเฮามันบ่ว่างเนาะครับอ่า นับเบิ่งมื้อเช้านี่ได้เก้าถัง นะครับโดยประมาณคันตันหนึ่งมันก็สิอยู่ประมาณจักแปดถังเก้าถังนะครับก็เลยก็เลยแบบจงไว้ใส่น้ำหมักน้ำเนาะครับก็เลยเอาไปแค่นี้นะครับบ่ได้เอาให้เพิ่น หลายนะครับ ครับนี่เขาก็คืนบัตรให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับเนี่ย ได้มาแล้วนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับเขา เฉลี่ยเบิ่งนะครับตามที่เขามาซื้อกับเขาก็สิพออ่านออกนะครับว่ามันสิได้หนักเท่าใดจังซี่นะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วก็ รอปลากลับบ้านกันครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เขาไปเอาเปลือกมันล้างมานะครับเขาก็กรอกสำเร็จแล้วเป็นน้ำมักที่ยังใส่แล้วนะครับ วันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้านะครับนี่นะครับยี่สิบสี่เดือนเก้าได้ทั้งหมดแปดถังนะครับเก้าร้อย เจ็ดสิบกิโลได้ทั้งหมดแปดถังบ่เต็มดีนะครับ ตันหนึ่งก็จะอยู่ประมาณแปดถังนะครับ นี่นะครับเขาก็เสียไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย สิบเจ็ดเดือนเก้าได้สิบสองถังยี่สิบสี่เดือนเก้าได้แปดถังนะครับ เป็นอย่างว่าที่สิบเจ็ดเดือนเก้าได้สิบสองถังนะครับ มันเพราะว่ามันหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบกิโลนะครับ เกือบตันเคิงนะครับ อ่าบัดที่นี่ วันที่ยี่สิบสี่นี่มันเก้าร้อยเจ็ดสิบกิโลได้แปดถังนะครับ ก็ตีไปไงตันหนึ่งก็ได้แปดถัง ของ ถังร้อยห้าสิบลิตรนะครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิป นี่พินคลิปพาไปซื้อเปลือกมะล่างมากิดแล้วก็ มากอกนะครับ แต่บ่ได้อ่าขบวนการทำให้เบิ่งนะครับอ่ะ ถังตอนนี้เขาก็เหลือถังเปล่าแค่สองใบนะครับก็ คาดว่าอาทิตย์หน้าก็อาจจะได้จักตันหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ ตุนไว้นะครับ ตุนไว้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ปล่อยงัวมากินเปลือกมะล่างตอนเช้านะครับ เปลือกมะล่างมากิดนะครับ ของเขานะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เหลือสิบสี่ตัวนะครับ สิบสี่ตัว <laughs> เจ้ากระต่ายน้อย คอกกับกว้างๆนะครับ แต่ว่ากะ ยางวนกันอยู่นะครับบ่ทันนิ่งนะครับ นี่แม่กับลูกนะครับ เบิ่งลูกนะครับ การจ่ายลูกนะครับนี่แม่มันกับลูกนะครับ ฮัลโหล พันธุกรรมดีการจัดการดีนะครับ ส่งผลดี นี่นะครับ แม่ แต่ว่าแม่มันอาจสิท้องติดยากแน่จักหน่อยนะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ